สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัตราผาผล และนี่คือดีคา on YouTube วันนี้ทีมงานดีคาจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The Mobility of Joyful Experience ประสบการณ์ความสนุกของทุกการเดินทาง บรรยากาศภายในงานจะครึกครื้นขนาดไหน ตามทีมงาน Dcar Magazine เราเข้าไปดูบรรยากาศภายในงานกันได้เลยค่ะ งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 เป็นงานแสดงรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The Mobility of Joyful Experience ประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง จัดขึ้นณ Challenger Hall 1-3 และ Impact Forum Hall 4 ซึ่งเป็นโซนใหม่ จัดแสดงรถไฮเปอร์คาร์ ซูเปอร์คาร์ มอเตอร์โฮม แกลมปิ้ง และอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ ณ Impact เมืองทองธานี ซึ่งปีนี้ผู้ผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทั้งยุโรป ญี่ปุ่น เอเชีย และสหรัฐ เข้าร่วมงานมากกว่า 50 แบรนด์ และเป็นรถยนต์จำนวน 36 แบรนด์ และรถจักรยานยนต์ 14 แบรนด์ ปีนี้มีรถยนต์รุ่นใหม่ๆ เข้ามาเปิดตัวไม่น้อยกว่า 20 รุ่น และยังมีรถ Hyper Concept Car อาทิ Nissan Hyper Tourer Concept Car มาร่วมสร้างสีสันภายในงานอีกด้วยนะคะ สำหรับปีนี้นะคะยังมีรถไฮไลท์ภายในงานอาทิ Lotus Elect B Brand Electric Hyper SUV ซึ่งเป็นรถสปอร์ตอเนกประสงค์ขุมพลังไฟฟ้า 100% ซึ่งในปีนี้นะคะทางผู้จัดงานยังได้พัฒนา Line Official Account หรือ Line OA ในชื่อกังปี .group ขึ้นมาต่อจากปีที่แล้ว เพื่อเพิ่มความสะดวกในการซื้อบัตร หรือใช้ในการลงทะเบียนเข้าชมงาน และที่ยังใช้เป็นช่องทางการสื่อสารระหว่างบริษัทผู้บริโภคในการส่งข้อมูลข่าวสารทางด้านยานยนต์ รูปแบบการให้บริการใหม่ๆ ทั้งกลุ่มออโต้และกลุ่มไลฟ์สไตล์ที่บริษัทพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะคะ เพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจในอนาคต และเรายังได้จับมือกับ TikTok Thailand ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 สำหรับ TikTok Thailand Motor Show Official ขึ้นมานี้ มีกิจกรรม TikTok Hashtag Challenge ให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ ซึ่งในปีนี้ได้กำหนดให้ใช้ Hashtag Motor Show 2024 #กลางปีมอเตอร์โชว์ #TikTok รักรถ ให้ได้ร่วมสนุกชิงรางวัลกันอีกด้วย ราคาบัตรเข้าชมงานนะคะ ยังคงราคา 100 บาท และพิเศษสุดๆนะคะสำหรับแฟนพันธุ์แท้ ร่วมสัมผัสความเหนือระดับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 กับ VIP Diamond Lounge ประสบการณ์ที่จะทำให้การชมงานพิเศษมากขึ้นตลอดการจัดงานในราคา 999 บาท สามารถเข้าชมงานได้ทุกวัน พักผ่อนทานอาหารของว่างและเครื่องดื่ม มีที่จอดรถและรับของที่ระลึกอีกมากมาย ร่วมรับสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลรถยนต์ไฟฟ้าลูมินและรถจักรยานยนต์ 4 คันจากแบรนด์ Honda Yamaha Kawasaki และ Suzuki สำหรับผู้ซื้อบัตรเข้าชมงานอีกด้วยนะคะสำหรับผู้จองซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ภายในงาน ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลรถยนต์ MG4 Electric D Vision และรถจักรยานยนต์ Seho AE6 อีกด้วยนะคะ สำหรับงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 ปีนี้จัดถึงวันที่ 7 เมษายน 2567 ท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้ไปชมงาน ตอนนี้ยังมีเวลานะคะ ก่อนจากกันวันนี้ทางทีมงานดีคาออน YouTube และดิฉันฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดความเคลื่อนไหวของข่าวสารยานยนต์และนวัตกรรมใหม่ๆ สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวสุภัตราผาผล และทีมงานดีคาออน YouTube ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ